พี่วีครับคือตอนนี้พวกผมรู้สึกหิวกันมากเลยครับตอนเช้าไม่ได้กินข้าวมา
อ๋อได้เลยวันนี้เราจะมีแกงหน่อส้มเป็นอาหารไทยทรงดำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่การทำกันด้วย
โอ้
แล้วก็ให้เด็กๆได้ชิมกันด้วยนะคะด้านนู้นเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
แกงหน่อส้มนี่คือเป็นพิธีเสนพิธีกรรมของไทยทรงดำด้วยนะคะ จะให้น้องๆได้ชิมกัน รสชาติเป็นยังไงกับแจ่วมะแข่นคุณป้าเขาเป็นคนนั่งตำให้เมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวเด็กๆไปชิมกันเลยค่ะ
ครับผม
ชิมดู
หิวมากครับตอนนี้
อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
มีกระเทียม มีหัวหอม มีพริก มีกะปินะคะ
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อันนี้เป็น แจ่วมะแข่น มะแข่นนี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ของไทยทรงดำ รสชาติของมันคือจะเผ็ดร้อนใส่ในน้ำพริกทุกอย่างมันจะมีกลิ่นหอมกินแล้วก็ระบายด้วยนะ เป็น สมุนไพรที่อยู่กับไทยทรงดำมานานคั่วทุกอย่างจะคั่วรวมกันแล้วแจ่วมะแข่น
อันนี้ก็คือแจ่วมะแข่น
ค่ะ ใช่แจ่ว
ก็มีเครื่องเคียงผักเครื่องเคียงขออนุญาตชิมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ที่มือสั่นนี้อาจจะหิวมาก
รสชาติเป็นยังไงคะ
บอกไม่ถูกอ่ะแบบ ลองชิมลองชิมลองชิมความเผ็ดกำลังพอดี ไม่เผ็ดมากเกินไปเพราะว่า
กินได้ คนที่ไม่กินเผ็ดก็กินได้ มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ไม่ได้เผ็ดมากใช่
ใช่ครับ
อันนี้ขาดอย่างเดียวเนี่ยขาดข้าวเปล่า
ขอชิมไก่นะฮะ
<laughs>
อืม อร่อย
นอกจากแกงหน่อส้มก็จะมีหลายอย่างนะคะ แกงหยวกใส่ไส้หมู พิธีกรรมเสนบ้านเขาจะต้องมี
อันนี้คือ
อันนี้
เหมือนมีรสชาติของแบบกะปิด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะใส่กะปิด้วยใช่ค่ะ
อืม
ลองชิมแจ่วมะแข่นดูจ้ะ
ขออนุญาตนะครับ
จ้าชิมเลยจ้ะ
ขออันนี้กันอันนี้เผ็ดมากไหมฮะ
น่าจะเผ็ดอยู่นะน่าจะเผ็ดอยู่นะ
อันนี้จะมาแข่งอันนี้หิว
<laughs>
อันนี้หิว
มันก็ค่อนข้างเผ็ดด้วยตามที่ว่ามันก็เป็นจะปกติของ
น้ำพริกกันนะคะ
อันนี้อยู่แล้วครับมัน
ค่ะ
แบบไม่เหมือนของที่อื่นเพราะว่ามันมี
มีมะแข่น
มะแข่น
ใช่ค่ะเป็นมะแข่นพื้นบ้านของพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านนะคะ
เหมือนว่ากลิ่นมันก็ค่อนข้างหอมด้วย
ใช่
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็พี่วิแล้วก็ย่าแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยครับที่พี่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยครับเกี่ยวกับสถานที่อย่างนี้
ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะทางศูนย์วัฒนธรรมก็ยินดีให้ความรู้กับน้องๆที่จะเข้ามาที่ศูนย์วัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีเบอร์ติดต่อด้วยนะคะเป็นเบอร์ของพี่เองเลยแล้วก็มีเพจของ
ครับผม
ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำนะคะ
เดี๋ยวพวกผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อทิ้งอะไรมาให้ใครสนใจก็
ได้ค่ะ
ทักเข้ามาหา พี่วิได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พวกผมขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ